ไหนผู้ทำอะไร
นี่เนาะหลบทำอันนี้
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันไหนของผู้โอ้นั่นของผู้ใช่ไหมอืม
ไม่มีหมด
ไหนผู้จะทำอะไรลาว
ตัดตัดแม่
อ๋อเธอกำลังทำไอศครีม
นะนะแม่ นี่ของโหล
อืมว้ายทำขนมอะไร
พอมีนะ
ขนมพิมพ์
พอดีนะ
อืม โอเค
ผสมกันได้ไหม ไม่ได้ เออผสมกันนิดนึงได้
อ่าเธอกำลังทำไอติมแล้ว
พอดมให้เยอะพอดมนิดเดียวนะ พอเรามีนิดเดียวนี่
อืมอืม
เออ อันนี้ก็ไอติ
นายแท้ต้องใส่ไอ้นั่นลงไปก่อน
มที่หลบทำ
ไม่ใช่ทางนั้นไหมอะทางโดทางอันทางอันใหญ่อะไม่ใช่
นาบี
อ่าโอเคฮ่า
ไม่ไม่ได
ฮ่าโอเค้ นายอะ
นี่มันเป็นไม่
เอาได้
ยังผมไม่กิน
ผู้ยาง
ผมกินแล้ว
เอาฮีบลงให้แรงอืด
ผมไม่กินเลย
ว้าวเป็นไอศครีมเลย
นี่แม่
อ่ายังผู้ทำอะไรนี่
ทูจีเสร็จแล้วไอติม
กี่อันอยู่
เอาหลบทำสวย แม่ อันนี้มันทำไม่ได้อะ
นั่นนายทำไม่ได้ก็ใส่ลงไปให้เยอะเลย
ดูแล้วอืมน้อยเกิน
โนจะออกละไอติมแท้
หน่อยอีกหน่อยหน่อยหน่อย
แล้วแก้วมันอยู่ไหนต้องใส่แก้วมั้งไง
เฮ้เร็วพวกอันนั้นของผีอะนะไปไม่แม่มันเดี๋ยว
ว้าวพ่อค้าไอติม
เอาไป เอาเลย
อืมไหนไอติมโอ้ไอศครีม ว้าว ไอศครีมเหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนของจริงเลยยาเซโลปี้
โทรปี้นะพอแล้วฮะ
อ่า
ไม่เอาทำผักกะ
อ่า
กะหล่ำปี้
เดี๋ยวมันขี่ออกมา
สีม่วง
นายกะหล่ำปลีอ๋อ โอเค สวยงาม ต่อไปทำอะไรอีก
จะทำอันนี้
นี่อะไรเป็นพิมพ์อะไรนะองุ่นเหรอ
ไม่หรอกแต่เป็นมันอยากยากอ่ะ
เออยัดยัดลงไปเลย นายยัดยัดยัดเลย
โอเคแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วไอติมเอาอีก
ต้องให้เยอะกว่านี้
บะแววเสร็จแล้วไอติม
อ๋อนายเต็ม อืม
ไก่ทอด
วายเป็นรูปอะไรของน้ำพุ
ไก่ทอด
นี่ อะไรเนี่ย รูปอะไรไก่ทอด
ไก่ทอด เนี่ยไม่มาตั้งไว้
เป็นดอกไม้อะไรไม่รู้
ไก่ทอดนี่
อืมเอายัดลงไปเลย
อันนี้คนอ่ะ
กินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวป้าไปเอา
เอายัดยัดลงไป
ของเทสเทสปาเกตตี
ยัดให้แน่น ๆ เลยมันจะได้เป็นเบอร์มันไม่เต็มช่องอ่ะ ต้องทำให้เต็ม
ผูเอาลูก
เต็ม
ช่อง
เออเอาผูเอาเนี่ยกินพลางเร็ว
ไม่ลงแล้ว
อ่ากินข้าวด้วย
เอากินข้าวพลาง
สองคนนี้กินข้าวต้มผูไม่กิน
อ่ะ
ต้องไอ้นั่นลงมาเคาะออกมา
ใครกินข้าวต้ม
ว้ายแช่
ใครกินข้าวต้มด้วยเหรอปกติไม่ค่อยกิน
ว้ายสว
เอาแต่เอาเนี่ย
ยอ่ะ เออ
แต่กินข้าวสวยนะพี่ดิ
โอเค
กับ
พูดเอาหน่อย
นี่
ยัดให้แน่น ๆ เลยมันจะได้เป็นรอย
นะพูดครับ
ผู้นบีเนี่ย
ตรงยำมันเลยค่ะ
ว้ายอะไรเนี่ยอะ
เอาแตงกวาหน่อย
ไม่ได้ลองกินข้าวก่อนถ้าน้องป้าไม่แกะให้ขยับไปเลย
แม่
ขยับไปเลยนะบีปอนอย่าเนาะ
ที่